สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาปลูกต้นมะเขือเทศกันอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้นำต้นมะเขือเทศที่เราทำการเพาะจากการกินส้มตำนะคะนำไปปลูกลงดิน แต่คลิปนี้นะคะเราจะพามาปลูกลงกระถางบ้างนะคะ โดย ต้นมะเขือเทศที่เราแยกเอาไว้คราวที่แล้วนะคะ เขาขึ้นมาเป็นต้นกล้าเล็กๆเป็นกระจุกค่ะ เราก็เลยทำการแยกให้เขาอยู่ห่างๆกันไว้นะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการแยกลงกระถางอีกที ผ่านไปเพียงแค่ 17 วันเท่านั้นนะคะ ต้นกล้าที่เราแยกไว้นะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วค่ะ สูงเป็นคืบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแยกต้นมะเขือเทศนะคะนำไปลงกระถางบ้างนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะชะงักการเจริญเติบโตหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างจะใหญ่เกินไปแล้วค่ะ ตอนกลางวันเราก็ทำการเตรียมดินเอาไว้นะคะ เพื่อทำการปลูกลงกระถาง โดยดินที่เราผสมนะคะ ก็จะผสมเหมือนกับที่เราปลูกต้นหอมเลยค่ะ ก็คือมีดินเก่า1ส่วนนะคะ แล้วก็มีแกลบดิบ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกอีก1ส่วนนะคะ ผสมกันแล้วก็ใส่กระถางเหมือนที่เราปลูกต้นหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ แบ่งแยกต้นนะคะ เพื่อที่จะนำไปลงในกระถางอีกทีค่ะ โดยช่วงเวลาที่เราจะทำการแยกต้นนะคะ จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีเวลาพักฟื้นนะคะ เวลาเราแยกต้นไปรากเขาอาจจะมีขาดบ้างเล็กน้อยนะคะ เขาจะได้พักฟื้นในช่วงกลางคืนนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะว่าสภาพต้นจะเป็นแบบไหนนะคะ หลังจากเราได้ต้นกล้าแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำการขุดรู แล้วก็เอาต้นกล้าวางลงไปตรงกลาง ดินที่เราเอาใส่กระถางเราทำการรดน้ำหมักเอาไว้ตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วนะคะ เรารดเพื่อที่จะให้ดินเขาชื้นนะคะ แล้วก็ยุบตัวลงไป เพราะเวลาเรารดน้ำต้นมะเขือเทศอีกที เขาจะได้ไม่ทรุดแล้วก็ไม่ล้มนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะเป็นปลายฝนแล้วนะคะ ฝนก็ทิ้งช่วงไปประมาณ 2-3 วันนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ เราก็จะทำการคลุมฟางที่หน้าดินบนกระถางด้วยนะคะ เพื่อที่จะเก็บรักษาความชื้นให้กับต้นมะเขือเทศนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวันนะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ฟางกลบ คลุมหน้าดินก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ฝนทิ้งช่วงไปแล้วนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ฟางช่วยคลุมเพื่อรักษาความชื้นในดินให้กับต้นมะเขือเทศด้วยค่ะ พอเราทำการคลุมฟางเสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ฟางเขายุบตัวลง แล้วก็แนบติดลงไปกับกระถางนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นฟางแห้ง หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำค่ะ เผลอแป๊บเดียวมืดเลยค่ะ อันนี้เราทำการปลูกช่วงเย็นนะคะ ก็พอปลูกเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าหน้าตาต้นมะเขือเทศจะสดชื่นขนาดไหนค่ะ